ซูซูกิจัดหนักส่งท้ายปีกับแคมเปญพิเศษ SUZUKI SUPER FLASH DEAL ดีลสุดคุ้ม มอบให้คุณถึง 3 ต่อเน้นๆ พร้อมดอกเบี้ยสุดพิเศษ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่โชว์รูม รถยนต์ซูซูกิทั่วประเทศถึง 31 ธันวาคมนี้นะครับ คลาสใหม่ฉายแสง สปอตไลท์ นักเตะที่ฟอร์มดี จนถูกจับตามองในฤดูกาลนี้ และนักเตะที่ย้ายทีมจนกลายเป็นที่ฮือฮา พบประสบการณ์ใหม่แบบนี้ได้ที่ FIFA Online 4 เท่านั้น คลิกโหลดได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ เกรเน่กราโนล่าบาร์พลัส 2รสใหม่สุดโดน cookie and cream และช็อกโกแลตชิพ อร่อย แคลน้อย วางจำหน่ายแล้วที่ 7-Eleven ทุกสาขาทั่วประเทศ พิเศษซื้อครบ 300 บาท สามารถแลกของพรีเมียมได้ที่เพจเกรเน่ได้เลยนะครับ สวัสดีครับ ต้อนเข้าสู่ 5 ทีปีศาจแดงตามเรื่องราวเกี่ยวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดขอบคุณสำหรับทุกการสนับสนุนนะครับ ยังไงฝากช่องนี้ไว้ในอ้อมใจ และขอสักหนึ่ง Subscribe เป็นกำลังใจนะครับ ขอบคุณมากครับ แฟนช่องแฟนเพจครับ ทริปแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ช่วงปีใหม่กับดูบอลกับแนทและพีชี่ตอนนี้ใกล้ที่จะหมดเขตในการรับสมาชิกทริปแล้วนะครับ เราจะพาไปสัมผัสบรรยากาศความเป็นชาวแมนคูเนียนแท้ๆกับ 1 สัปดาห์ครับ แล้วก็บรรยากาศการเชียร์เกมดาร์บี้แมตช์จากมุมมองของคนท้องถิ่นเลยนะครับ ไปเยี่ยมชมสถานที่ที่เราอาจจะไม่เคยสัมผัสนะครับ เดินทางกันวันที่ 12 ถึง 19 มกราคมนะครับ สนใจจองร่วมทริปก็สอบถามมาได้ที่ @talk to nat หรือว่าคลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ เมื่อคืนที่ผ่านมายูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบแบ่งกลุ่มเตะกันครบ 6 เกมเรียบร้อยนะฮะ และนอกจาก 8 ทีมที่เข้ารอบ 16 ทีมสุดท้ายของ UCL ไปแล้วเนี่ย เราก็ยังได้ 4 ทีมที่หล่นมาเล่นในยูโรปาลีกแน่นอนแล้วเช่นกันนะครับ นั่นคืออาจากอัมสเตอร์ดัมเลเวอร์คูเซนที่พลิกทำแต้มแซงแอตเลติโกมาดริดในเกมสุดท้ายนะครับ ส่งผลให้ทีมตราหมีเนี่ยจบอันดับสุดท้ายของกลุ่ม แล้วก็หยุดเส้นทางฟอร์ยุโรปของพวกเขาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ บาร์เซโลนาครับได้โควต้ามาเล่นยูโรปาตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วนะครับ ส่วนที่ดราม่าสุดๆ นั่นคือกลุ่มของสเปอร์นะครับหรือว่ากลุ่ม D ที่สุดท้ายเนี่ยเป็น Sporting Lisbon ที่ได้โควต้ามาเล่นยูโรปาลีกหลังจากพวกเขาเนี่ยแพ้แฟรงก์เฟิร์ตในเกมสุดท้ายนะครับ ส่วนสเปอร์นั้นเนี่ยเอาชนะมาร์เซยได้เหมือนกันนะครับทำให้ลิสบอนเนี่ยก็ต้องอกหักหล่นมาเล่นถ้วยสีส้มแทนครับ ส่วนคืนนี้จะได้ลุ้นอีก 4 กลุ่มนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าเป็นการชี้ชะตายูเวนตุสด้วยว่าจะได้มาเล่นในยูโรปาลีกหรือว่าจะตกรอบแบ่งกลุ่มไปเลยนะครับ ส่วนเอซีมิลานก็มีโอกาสหล่นมาเล่นยูโรปาเช่นกันนะครับ ถ้าวันนี้แพ้เรดบูลซัลซ์บวกคาบ้าน คือตามชื่อชั้นเนี่ยอย่างน้อยมิลานควรจะมี1แต้มเป็นอย่างน้อยนะครับ เพราะว่าเตะในซานซิโร่ด้วย แต่ว่าในโลกของฟุตบอลเนี่ยอะไรก็เกิดขึ้นได้แหละเนาะ ส่วนยูไนเต็ดจะลงเล่นในศึกยูฟ่ายูโรปาลีกในเกมนัดต่อไปนะครับ คือวันพฤหัสเวลาเที่ยงคืน 45 นาที เวลาดีไม่ค่อยดึกเกินไปครับ พบกับเรอัลโซเซดัดเป็นการตัดสินแชมป์กลุ่มด้วยนะครับ ซึ่งถ้าได้แชมป์กลุ่มเนี่ยกองทัพปีศาจแดงก็จะไม่ต้องไปเตะเพลย์ออฟอีก 2 นัดกับทีมที่หล่นลงมาจากยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ ส่วนเงื่อนไขในการเป็นแชมป์กลุ่มให้เข้าใจง่ายๆครับ คือการชนะโซเซดัดให้ได้อย่างน้อย 2 ประตูครับ เหมือนจะยากนะครับ แต่ก็เชื่อว่านั่นคือเป้าหมายที่นักเตะยูไนเต็ดตั้งใจทำกันให้ได้ครับ ขณะที่อีกประเด็นครับที่ดูเหมือนจะเข้าทางยูไนเต็ดก็คือผู้เล่นบาดเจ็บของโซเซดัดนะครับไม่ว่าจะเป็นทาเคฟุสะคูโบะดาวิดซิลบาอันเดบาเรเนเซียโมโมโชเอเฮนมูนอสมิเกลโอยาซาบาวแล้วก็อูมาซาดิชนะครับนี่คือผู้เล่นที่โซเซดัดน่าจะขาดไปในคืนพฤหัสนี้นะฮะฉะนั้นกับสภาพทีมที่ไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่นะครับนี่อาจจะเป็นข้อได้เปรียบสำหรับยูไนเต็ดที่จะเก็บ3แต้มได้ในเกมสัปดาห์นี้ยังไงคืนพรุ่งนี้ก็มาลุ้นเชียร์ทีมไปด้วยกันนะครับ ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับยูไนเต็ดเองก็ได้นักเตะคนสำคัญกลับมา2คนนะครับดอนนี่ฟันเดเบกทำได้ดีในเกมยุโรปนัดที่แล้วกับเชอริฟและอองโตนี่มาเซียก็กลับมาซ้อมได้แล้วนะครับก่อนเกมที่จะเจอกับโซเซดัดแฟนๆบางกลุ่มเองก็มองถึง line up ที่มีโอกาสเปลี่ยนไปนะครับอย่างน้อยก็ในอีก 2-3 นัดข้างหน้าอย่างในแผงมิดฟิลด์นะครับบรูโน่ เฟร์นันเดสเองก็สะสมใบเหลืองครบ5ใบในเกมลีกนะครับทำให้จะไม่ได้ลงเล่นในเกมพบแอสตันวิลล่าทำให้เกมลีกที่วิลล่าพาร์คสัปดาห์นี้เนี่ยจะไม่มีบรูโน่ครับฉะนั้นโอกาสอาจจะกลับมาถึงดอนนี่ ฟานเดเบกอีกครั้งในการหาพื้นที่ในกรอบเขตโทษเพื่อโจมตีลูกทีมของอูไน เอเมรี่ที่ยืนข้างสนามคุมวิลล่าเป็นเกมแรกนะครับส่วนการกลับมาของมาซิยาก็อาจจะสร้าง front three หรือว่าสามประสานแดนหน้าชุดเต็มที่เอริก เทนฮากต้องการครับทั้งมาคัสแรดฟอร์ดมาซิยาแล้วก็แอนโทนีซึ่งแอนโทนีเนี่ยเจ็บเล็กน้อยครับแล้วก็ไม่ได้เล่นในเกมเจอเวสต์แฮมนะครับแต่ว่าเกมคืนพฤหัสนี้ก็มีโอกาสที่จะกลับมาลงเล่นได้ครับฉะนั้นมาเซียแล้วก็ดอนนี่อาจจะได้เข้ามาเป็น 11 ตัวจริงเลยนะครับยังไงก็ให้กำลังใจนักเตะของเรากันไปนะครับมาร์กเองก็เจ็บบ่อยเหลือเกินครับก็ควรจะเรียกโมเมนตัมได้บ้างก่อนจะไปฟุตบอลโลกนะครับก็คือว่าโอเคแหละอย่างน้อยนะครับอาจจะไม่ค่อยได้ลงเล่นมีอาการบาดเจ็บบ่อยครับแต่ว่าถ้าโชว์ฟอร์มดีในช่วงนี้ก็อาจจะอยู่ในสายตาของดิดิเย่เดชองก็ได้นะครับส่วนดอนนี่ก็สมควรได้รับโอกาสการลงเล่นเป็นตัวจริงบ้างเช่นกันแล้วก็มีแฟนๆหลายคนที่รอให้กำลังใจดอนนี่อยู่ครับ แม้ว่าแฮร์รี่แม็กไกวร์จะกลับมาลงสนามได้ในเกมพบเวสต์แฮมนะครับแต่ว่าฟอร์มโดยรวมของกัปตันก็ยังไม่ผ่านในสายตาแฟนบอลบางส่วนหรือว่าหลายส่วนครับเขายังไม่ค่อยคุ้นชินกับ speed เกมที่เร็วบวกกับความมั่นใจความเชื่อมั่นในตัวเองที่ยังกลับมาไม่หมดนะครับซึ่งดูบอลกับแนทเองก็ให้กำลังใจนักเตะยูไนเต็ดทุกคนอยู่แล้วซึ่งก็รวมถึงแม็กไกวร์ด้วยอย่างไรก็ตามนะครับถ้าในระยะยาวกัปตันดูไม่ไหวจริงๆเนี่ยทีมก็จำเป็นที่จะต้องหาตัวแทนครับและคิมมินแจครับปราการหลังจากนาโปลีก็ยังคงตกเป็นข่าวกองทัพปีศาจแดงอย่างต่อเนื่องแล้วก็เป็น list ที่ยูไนเต็ดอาจจะจับตามองนะครับแม้ว่านาโปลีจะแพ้ลิเวอร์พูลไปเมื่อคืนนะครับใน UCL แต่ว่าผลงานในลีกของทัพอาซูร่ากำลังติดลมบนนะครับพวกเขาเป็นจ่าฝูงของเซเรียนำอาตาลันตาอันดับ2อยู่5แต้มแล้วก็เสียไปแค่9ประตูเท่านั้นนะครับส่วนสถิติในเซเรียอาซีซั่นนี้ครับมินแจเคลียร์บอลออกจากพื้นที่อันตรายได้ 4.5 ครั้งต่อเกมนะครับสกัดบอล 1.9 ครั้งหรือว่าเกือบ 2 ครั้งต่อเกมครับ เขามีฟาบิโอ คานนาวาโรแล้วก็แซคิโอ รามอสเป็นไอดอลนะครับ แล้วก็สูงถึง 190 เซนติเมตรครับ ซึ่งแม้ว่าจะสูงใหญ่คล้ายแม็กไกวร์นะครับ แต่ว่ามินแจมีจุดเด่นอยู่ที่สมาธิและความฉลาดในการเคลื่อนที่นะครับ ถึงยูไนเต็ดจะไม่ได้ตัวไปก็คาดว่ามินแจน่าจะมีอีกหลายทีมจับตามองอยู่ครับ แฟนช่องทุกท่านมองอย่างไรครับ คือบางท่านที่อาจจะไม่เยอะเท่าไหร่ครับ แต่ก็คงมี ก็คงอาจจะอยากเก็บแม็กไกวร์เอาไว้นะครับ แล้วถ้าจะปล่อยแฮร์รี่ออกไป คุณคิดว่าเซนเตอร์คนไหนที่เหมาะสม คุณคิดว่าควรจะเป็นมินแจ หรือถ้าไม่ใช่มินแจ ควรจะเป็นใคร กล่องคอมเมนต์ด้านล่างเป็นของทุกท่านนะครับ ช่วงท้ายครับ ฝากกันไว้อีกครั้งนะครับ กับทริปไปแมนเชสเตอร์ช่วงปีใหม่ครับ วันที่ 12-19 มกราคมนะครับ ยังไงอย่าลืมทักเข้ามาได้นะครับ ที่ Line @talktonet หรือว่าคลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยสำหรับท่านที่สนใจนะครับ สามัคคีคือพลัง สู้ด้วยความหวังเพื่ออนาคตที่เปล่งปลั่งของกองทัพปีศาจแดง เพราะพวกเราคือครอบครัวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ขอขอบคุณ Suzuki FIFA Online 4 และเกรเน่